ยกยังไงพุง นอนลงไป เออ อ่ะ หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
สี่
ห้า
ห้า หก
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เจ็ด แปดเก้า 10 เก่งมาก หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สองหูเก่งจังเลยไหวไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ
สามหูเก่งเก่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้โหเยี่ยมเยี่ยม สี
หนึ่งส่องสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ห้าอู้เก่งเก่งเก่ง
หนึ่งสองสามสี่หกเจ็ด
เอากิ้งก่าห้ากิ้งก่าห้า
แปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่า ช้าช้าใจเย็นๆอย่ารีบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ทำเบาทำช้าๆดิลูก ทำช้าๆค่อยๆเอาตัวขึ้น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ค่อยๆเอาตัวขึ้น แหม